สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน เอาอากาศเย็นๆหนาวๆมาฝาก เป็นไงคะ อันนี้อยู่ในรถ หน้ารถพี่น้อง โอ้ย วันที่ยี่สิบสองเมษายนนะคะ เมื่อวานกระแดด เมื่อก่อนกระแดดร้อนจนได้ไปตกปลา เก็บผักกระบองนั่น มื้อนี้เป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เอามาให้เบิ่ง เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า มันน่าเบื่อแท้ๆเดะ มันน่าเบื่อแท้ๆ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหมาน้อยข้อย ไปส่งลูกหัวแต่มาพี่น้อง สวัสดีครับ บัมบี้ บัมบี้ โอ้ย บัมแสเนาะ เราก็ลืม เปลี่ยนชื่อหลายหลาย เบิ่งพี่น้อง อ่า นี่นะคะ เกล็ดน้ำแข็ง หิมะหล่นลงมาใส่ หน้ารถ ที่เราก็จอดแล้ว มันก็เป็นจั่งซี้นะคะ แล้วค่อยก็จะ เป็นไงพี่น้อง อากาศเดือนเมษา เป็นจั่งซี้ล่ะ ไปนอนเบิ่ง ฟังข่าวบ้านกกอกดีกว่าเด้อบัดนี้ เบิ่งช่องนั้นแล้วก็เบิ่งช่องนี้พี่น้องเอ้ย ก็อยากเว้าคือกันนั่นล่ะ บ้านกกอกก็ได้ คนเฮ็ดคลิปหลายแล้วก็เลยบ่รู้สิเว้าอิหยังนะพี่น้อง ก็เลยเป็นฝ่ายเบิ่งแล้วก็รับฟังดีกว่า เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน มันผ่านเข้ามามันก็ต้องผ่านออกไปเด้อพี่น้องเด้อ อันหยังก็ได้ มันบ่อยู่นำเราไปตลอดดอกอิหยังก็ได้ เวลามันก็คือบ่หยุดอยู่กับที่พี่น้อง มันก็หมุนไปเรื่อยๆนะพี่น้อง มันก็มีมื้อนี้แล้วก็มีมื้ออื่นแล้วก็มีมื้อฮื้อพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ เบิ่งหิมะ มันอยู่หน้ารถพี่น้อง ข้อยบ่ทันอยากลงรถ มันลงหลาย ข้อยอุ้มหมาพร้อมพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ทันอยากลงรถ หมาก็นอนหลับ บัมแซ บัมแซ ผมเมื่อยพี่น้องเอ้ย ผมขอนอนก่อนเด้อ ผมบ่มีคำเว้า มันหนาว มันหนาว มีแต่ข่อยสินอนละบัดนี้ ข่อยไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เอาคลิปเย็นๆหนาวๆมาฝาก สวัสดีจ้า